วัดเก่า อันนี้เขาเรียกวัดสิงห์ลูก
วัดสิงห์
เป็นโบราณสถาน แต่ก่อนป้าเป็นเด็กป้าก็วิ่งเล่นอะไรแถวนี้แหละลูก อันนี้ก็จะมีโบสถ์ ดูซิเขาปิดประตูหรือเปล่า นี่เขาไปไหว้ไปทูจ้าตรงนี้กันลูก เป็นพระเก่า
แม่ตกกระปุก
อ่า เข้าไปทูจ้าด้วยลูก
ดูว่าเลย
อ่ะข้ามห้ามเหยียบข้าม ข้ามบอกให้ข้ามยังจะเหยียบอีก อ่ะทูจ้าสามทีด้วยลูก
ทำไมถึงใหญ่
ทูจ้ายัง กราบสามที
กะหนึ่ง
ใช่
กะสองกะสาม
ให้พระคุ้มครอง
ขอให้ผักคุ้มครอง
อืม อันนี้เป็น
มาดูเจกันตอนเย็น
โบสถ์เก่า ไป ไป
สาธุ
สาธุไปละไป
ฟ้าทำไมถึงมีน้ำอัน
เข้ามาถวายพระลูก มาเดี๋ยวเดินออกมาลูก
อ่าที่เราเห็นนะ
ห้ามเหยียบสีแดงห้ามเหยียบสีแดงนะ ข้ามเลย อ่า